สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ก็ช่อง TikTok นะครับ ช้างเผือกนะครับ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ วันนี้ได้นำพระดีๆนะครับ เป็นพระปางยืนนะครับ เปิดโลกนะครับ เนื้อชินตะกั่วครับสนิมแดงครับ ซึ่งมีอายุกว่า ห้าร้อยกว่าปีนะครับ เกือบพันปีนะครับ เปิดโลกแสดงธรรมนะครับ เทศนานะครับ ให้กับภูมิพระพรหมถึงภูมินรกนะครับ พระดีๆนะครับ เป็นงานศิลปะนะครับ ที่งดงามนะครับ มาดูเนื้อนะครับ เป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ เกณฑ์ง่ายๆนะครับ มีไข่ขึ้นนะครับ เจอความเก่าจ่ายตังค์ได้ทันทีนะครับ ความเก่านะครับ การหล่อของพระนะครับ เนื้อชินตะกั่วนั้นนะครับ บางครั้ง กดด้วยผ้า เปียกชุ่มๆนะครับ เป็นลายผ้านะครับ บางครั้งจะไม่มีก็ตามนะครับ ครับเห็นได้ ไข่ขึ้นเป็นสนิม แดงนะครับ จะชัดเจนนะครับข้างๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ข้างหลังครับไขขึ้นนะครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปีขึ้นไปนะครับ ถึงสังเกตเห็นนะครับ แน่นอนนะครับ ความเก่าแน่นอน ที่จริง พระองค์นี้มีหลายเนื้อนะครับเนื้อดินก็มีนะครับ เนื้อดินก็มีนะครับ กดปุ่มลงไปนะครับ จะเป็นแอ่งของพระธาตุนะครับ เวลาเย็นเซตตัวของเนื้อพระนะครับ เก็ตง่ายนะครับเป็นบุ่มนะครับ การเซตตัวของเนื้อพระนะครับ เราดูความเก่าอย่างเดียวนะครับ พิมพ์มันก็มาอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ครับ เป็นพระที่ ครับตอนนี้นะครับ พระวงการพระเงียบเหงานะครับ เงียบเหงามากไม่มีการซื้อขายกันครับ สังเกตง่ายๆนะครับ หลายช่องนะครับ บางครั้งเช็คเด้งมาก็มีนะครับ ทำให้การค้าขายเงียบเหงานะครับ เราดูความเก่าอย่างเดียวนะครับ พิมพ์มาอัตโนมัตินะครับ แน่นอนนะครับ ครับ ตรงพระนะครับแทบสมบูรณ์นะครับไม่มี รอยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ และช่อง TikTok ช้างเผือกนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ